ทั่วโลกเขาตาสว่างกันหมดแล้วนะครับไอเหมน เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ มีไฮไลท์สำคัญหลายอย่างเลยครับ ในการประชุมในครั้งนี้ เมื่อไทยเรานำคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนหรือ AOT ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสระแก้วแล้ว เพื่อไปดูบริเวณบังเกอร์ ที่ทหารเขมรนะครับ ยิงเข้ามาทางฝั่งไทย ในขณะเดียวกันตัดกลับมาที่บรรยากาศที่กองบัญชาการกองทัพไทยเราได้เชิญผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยนะครับ ทั้งหมด 18 ประเทศ มาเพื่ออธิบายสถานการณ์ กรณีกัมพูชาใช้ทุ่นบึ้มใหม่นะครับ มาลอบวางในผืนแผ่นดินไทย แล้วเพื่อนๆยังจำคลิปนี้ได้อยู่หรือเปล่าครับ เป็นคลิปที่เราได้จากการยึดมือถือของทหารเขมรนะครับ ที่ทำตกเอาไว้บริเวณภูมะเขือ ซึ่งเป็นคลิปที่ทหารเขมรสอนวิธีการวางทุ่นบึ้ม PMN 2 นะครับ โดยตลอดคลิปเป็นการสอนและพูดภาษาเขมรล้วนเลยครับ นอกจากที่ไทยเราได้เปิดคลิปให้ดูแล้วนะครับ ทหารไทยก็ได้นำเครื่องจริงนะครับ ที่ได้ยึดมาได้นะครับ ให้ผู้ช่วยทูตทั้ง 18 ประเทศ ได้ลองดูนะครับ ได้ลองจิ้มดูเลื่อนดูรูปด้วยตนเองทั้งหมดเลยนะครับ ทั่วโลกจะได้รู้ว่าเขมรการละครเป็นยังไง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการประชุมในครั้งนี้ครับ
Before we go on to do the Q&A, and of course I have a representative.